โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับ ก็ที่ห่างหายไปนานก็นั่นแหละครับติด FiveM ขอโทษนะครับที่ทำผิดสัญญา จะกลับมาแล้วแหละ แป๊บนึงนะ ผมสักครู่นะครับคนดู ทำไมผมมองเห็นเป็นแบบเนี้ย มันเป็นไรอะคนดู เฮ้ยคนดูสองคน สวัสดีครับ สวัสดีคนดูสอง สามคน สองคนนี่หว่าฮัลโหล กี่คนวะเนี่ยฮัลโหล อ๋อ คนดูทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะลองเกมสักครู่ อ่ะทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ไปเล่นแบบอื่นดีกว่าครับ Z มาว่ะ TPZ Z ก็มานะ ไปหาแบบอื่นเล่นดีกว่าครับ Tower of Hell ดีกว่าอยากเล่น Tower of Hell โทษทีนะครับที่ stream ผมมันไม่มีคุณภาพเหมือนเดิมอ่ะ เออ ทำไมผมปากแซบกว่าเดิมวะ สวัสดีครับผม สวัสดี พาสเวสเดเออ โทษทีครับ เกียร์ทอมแล้วอ่ะ ไม่มีเสียงอะไรหรอครับคนดู คนดูอยาก คนดูมันไม่มีเสียงอะไรหรอกครับเชื่อผม ผมมี Discord ด้านล่าง Discord ใหม่ผมเองนะครับ อย่าลืมเข้าไปด้วยนะ โดเนทไม่ขึ้นจอครับผม จอครับ รอพี่หลายเดือนแล้วก็พี่จะ stream แน่นอน พอดีผม ติดเรียนติดเรียน ติดเรียนด้วยครับ แล้วก็ติดสอบด้วย แล้วก็อ่านหนังสือเยอะอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็ติดสอบ ไม่ได้โม้นะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่โอมเฮ้ยโอม เออ เออ แล้วก็สอบตก ยังผลออกยังไม่สอบ เอ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกโทษ ผมลืมปรับความชัดของแมปอ่ะ ไม่มันเหมือนดินน้ำมันเลยอ่ะ ดินน้ำมัน ดินน้ำมัน เหมือนดินน้ำมันเลยครับคนดู เหมือนดินน้ำมันเลย ผมไม่ต้องอ่านหนังสือก็สอบได้อยู่แล้วมั่นใจเหรอใช่เหรอ ใช่เหรอครับใช่เหรอ ใช่เหรอ ขอคนดูสัก300คนได้ไหมอ่ะ Discord ใหม่พี่อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาด้วยเด้อ อุตส่าห์สร้าง Discord ขั้นเทพ สัตว์ทำ Discord เป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี โอ้ เอา ไป เดี๋ยวพี่จะทำคลิปมาให้ดูดีกว่านะโอเคไหมทำคลิปจะเน้นทำคลิป เดี๋ยวขอเวลาทำตัวทำคลิปละกันโอเคครับสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะวันนี้ก็จะมาแบบแค่นิดเดียวอ่ะไม่อยากพูดมาก ก็ไม่อยากอะไรมาก ก็สำหรับวันนี้ต้องบ๊ายบายนะครับผมเจอกัน